ต้องบอกเลยว่า absolutely not <laughs> เพราะว่าการแตกต่างเนี่ยมีอยู่แน่นอนในกิจกรรมด้านนี้เพราะว่าเราไปทำด้วยการ handmade ถูกไหมคะ
แต่ละตัวก็จะมีความพิเศษของมันนะครับนะอย่างบางแบรนด์เนี่ยก็อาจจะมีสายของ Polynucleotide ที่ยาวกว่านะครับซึ่งอาจจะทำให้เห็นผลได้ดีกว่านะครับและอยู่ได้นานกว่าครับ
จะบอกว่าแตกต่างกันแน่นอนค่ะ ตั้งแต่กระบวนการผลิต หรือว่ากระบวนการที่ทำให้มีความบริสุทธิ์ค่ะ เพราะฉะนั้นทำให้ประสิทธิภาพของแต่ละแบรนด์มีความแตกต่างกันอย่างแน่นอนค่ะ
Polynucleotide เนี่ยเป็นอะไรที่ใช้มานานยาวนาน แล้วก็มีจากหลายแหล่งมาก ๆ เลยนะคะ แต่ว่าก็ต้องดูในเรื่องของการผลิตที่มาความบริสุทธิ์นะคะในการผลิต
เพราะว่าทุกแบรนด์นะคะมีกระบวนการแล้วก็เทคโนโลยีนะคะวัตถุดิบที่แตกต่างกันค่ะในการเลือกใช้อะค่ะก็ควรเลือกใช้ในตัวที่มีเทคโนโลยีการสกัดที่ค่อนข้างดีค่ะ
Polynucleotide ในแต่ละแบรนด์นะคะไม่เหมือนกันแน่นอนค่ะ ถ้าเป็น Polynucleotide ของ Mastery หรือว่าโปรแกรม Plinest นะคะ แน่นอนว่าจุดเด่นก็คือเทคโนโลยีในการผลิตนั่นเองค่ะ ซึ่งทำให้ตัว PN ของเราเนี่ยมีความบริสุทธิ์ที่สูงมากนะคะ เพื่อป้องกันอาการแพ้ที่จะเกิดขึ้นได้นั่นเองค่ะ
และที่สำคัญในกระบวนการผลิตที่เราไปศึกษามาเราพบว่าค่อนข้างจะมีความ purify ค่อนข้างสูงนะคะ เพราะตัวนี้มันผลิตจากปลาเทราที่เขาเลี้ยงเอาไว้นะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยสิ่งอันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราเลือกผลิตภัณฑ์นี้ก็คือมีความ safety ค่ะ
ตัวความพิเศษของ PN ของอิตาลีเนี่ยนะครับก็คือว่าเขาดีไซน์มาให้มีความบริสุทธิ์สูง แล้วก็มีโมเลกุลที่ใหญ่นะครับด้วยความที่มันใหญ่นะครับมันทำให้ตัวยาเนี่ยทำงานได้หลากหลาย แล้วก็สามารถทำได้หลายจุดประสงค์นะครับ